อ่ะ กราบสวัสดี สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้เอี้ยง Channel ครับพี่น้อง FC ด้วย นำพาแฟนคลับแฟนช่องตามย้ำตัวเลขแนวทางของพ่อจ่อยพี่น้อง FC ได้ยินว่า ตั้งแต่ปล่อยแนวทางมาแล้วไปหาฉลากกินแบ่งมาแล้ว ฝันดีดีพี่น้อง FC เพราะว่าเพิ่นปล่อยแนวทางออกมา24กับ44รูปแบบแนวทางหางเดียวตอนไหนเด้อพี่น้อง FC เราบ่ซื้อเลขหลายตัวจักเถื่อ กะแนวทางที่เพิ่นบอกไปก็คือหางเดียวขอละ2442แล้วก็44ว่าซั่น แต่ว่าบัดนี้พี่น้อง FC เพิ่นไปหาฉลากกินแบ่งมาแล้วบัดนี้มันกลับมาฝันแต่เนี่ย ฝันน่าสนใจอยู่นะพี่น้อง FC ทุกท่านอันนี้เลยสิพาแฟนคลับแฟนช่องไปบอกไปจาครับคุณพ่อเพิ่นว่ารูปแบบแนวทางหลังจากเพิ่นไป แนวทางไปแล้วแล้วก็ไปหาฉลากกินแบ่ง รัฐบาลมาแล้วเพิ่นมาฝันว่าจังใด ตามทีมงานครับไปครับก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมเด้อพี่น้อง FC ฝากไว้นำแน่ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานครับพี่น้องตามย้ำโค้งสุดท้ายพ่อจ่อยครับพี่น้อง FC เด้อ ไปบอกไปจากกับคุณพ่อเพิ่นครับ
เงิน
ไอ้หยา
อย่า <laughs>
ไปได้ลอตเตอรี่มาแล้วจี
เบิดตลาดบ้านห้วยสวัสดีครับทุกคนเด็ดที่
เอา วัดเดชคุณพ่อพี่น้อง
หวัดดีหวัดดีหวัดดีโอ้กำลังสั่นไหมซีโมกอะไรเป็นวัด
FC ให้ไปตามพ่อจ่อยในแอดไปนั่งพ่อจ่อยยักบาทในว่าสัน โค้งสุดท้ายแล้วเป็นจังไดสันดอกแล้วฝันดีบ่สันดอกหรือว่าจังได
ฟันดีจ้าฟันดีจ้ามันขึ้นว่านแห่งฟันดีคากหลายซื้อลอตเตอรี่มาล่ะ
เออ
เรียกลอตเตอรี่มาแล้วฟันดีคือยังเนี่ย ไปบ้านห้วยไปซื้ออยู่ตลาดบ้านห้วยบ้านเฮาพี่เจ้าตัวถั่ว
บ้านเฮาบ่ได้
เลขตัว24นี่224เนี่ยบ่มีขาย
เออ
ขนาดบ้านห้วยไม่ล้านเดี๋ยวมี2ใบ
เออ
คนหาอยู่หันประมาณในราวจัก10จุดล่ะ
โอ้
บ่มีมันเป็นแผงเงาเหยียดไปโอ้ยห่างประมาณ15 เมตรพุ่น
เออ
เขาแผงขายลอตเตอรี่อย่างเดียวถามมาถามมามี ครั้งสุดท้ายเลยได้2ใบ
โอ
แล้ว 24ล่ะ
้ เลข24เนี่ย
เลข24ล่ะ42นั่น มีแต่ว่าบ่มัก24
มักที่สุดคือ24
มักที่สุดที่24 224
ไอ้ยา
กับ124นะ
เออ
นั่นล่ะ
โค้งสุดท้ายปัจจัยพี่น้อง
ซื้อมาเราฝันมา ฝันว่าก็เจ้าเนี่ยหมูมาให้ พากันกินมาสั่นบ่อยแซ่บหลายพอเลยลาบเลียดจ้ะ
ยังก็พอ
ฝันว่าเพิ่นเอาเนี่ยหมูมาให้
เป็นยัง
ลาบเลือดหมู
เลยมากิน ลาบหมูแม่ใส่เลือดโอ้ยใส่หัวตะไคร้หอมหลาย
เออ
แซ่บแต่คำจะแหลกหอดคำสุดท้าย
เออ
แซ่บอีหลีแต่ปากแดงจึงเครื่องวันปอบเก้า <laughs>
ไอ้ยา
แซ่บหลายอร่อยอร่อยเด้กินดิบน้ำสามล้านแล้วหูจักผู้เมีย
เออ
ประมาณได้แล้วตี 3เลยมานั่งดังไฟฝิงส่งกาแฟมันกินอยู่หน้าบ้าน
เออ
โอ้กูฝันว่าเนี่ยแบบซื้อเลขลอตเตอรี่มาละ2 ใบก็จะฝันอีกใบ
เอออันเลขลอตเตอรี่ใส่ก่อนมาเบิ่งเนี่ยเลขท้ายมันตัวไหน
ลอตเตอรี่วะเดี๋ยวเอที่รอสักครู่ได้เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งนะ
เออ ไปเบิ่ง พี่น้อง พอมีตัวไหนแต่แล้วก็ฝัน โอ
ลงทะเบียนไปพร้อมเล้ยเอาไปใส่กับว่าได้ หมายเลขโทรศัพท์ซื้อนามสกุลพร้อม
โอ้ เลขตัวเดียวกันพี่น้อง FC นี่
นี่แหละ
324 224
โอ้เพิ่นไปหามาแล้วพี่น้องเพิ่นไปหามาแล้ว
หามาแล้วหาซื้อบ่มีเบิดแล้วเมี่ยงด่วนเบิดอันแข็งมันเท่านั้นล่ะ
นี่ พี่น้อง 324 224
นั่นแหละ
โอ้
ตัวนี้ละตัวมาครับมักแห้ง
เป็นหยังก่อนถามว่ามีโชคมีหมานตัวนี้สิเห็นหยังก่อน
วัดที่ขอท่าสีบวชวัด
เออ
กับบัน ชุ่มประตูโขงกับพลังคัง
เออ
แล้วก็อันสิมอีปูยูนน่ะ
เออเออ
ที่ให้สร้างเขาว่าเบิ่งเล่มันได้ไป
เออเอาช่วยไป
ประมูลราคากันเลย
เออ ถ้ามันได้12
ซื้อ
ล้านเนี่ย
รับไป12 ล้านนี่หลี
เออ
อันนี้ลงทะเบียนได้พร้อมเรียบร้อยซื้อมาไม่เคยลงทะเบียนดิ
เขียนชื่อไว้พร้อม
หุ่นเลี้ยวพวก
ไอ้ยา
มึงดูว่าอะไรดู ชัดเจนบ่
เขียนชื่อไว้พร้อมเด้พี่น้อง
เขียนชื่อไว้พร้อมลงทะเบียนหมายเลขโทรศัพท์พร้อมเรียบร้อยพวกแหละ
โอ้ จะไหนก็เป็นแน่นอนหรือเป็นคนเจ้าของแน่นอนเลยสิ
บ้าน หลังนี้ก็เขียนในบ้านก็2 ใบ
เออ
ตกไทยกับบ่มีผู้กล้าแบว
บ่ได้เป็นน้ำหากันยาก
บ่ได้มาหากระดับบ่ได้ตรวจโอ้ยแปลเงินคืนเงินก็บ่ได้ พอลงทะเบียนถูกต้องแล้ว
เออ
นั่นล่ะ วันว่าได้กินลาบเรียบหมู ลาบหมูเขาเจ้ามาให้ พากันกินมาสั่นโอ้ยแซ่บหลาย
หลังจากที่ไอ้
หลังซื้อเลขลอตเตอรี่มาแล้ว2 ใบ
เออ
แซ่บอีหลี แซ่บก็คำที่แรกพอคำสุดท้ายวะ
เออ
โอ้ยอะไรอร่อยหลายอีพอเอ้ย ที่ผมเป็นจังบุญจังกุศลอยู่บ่บารมี สิได้ซอยสร้างซอยแปลงในวัดได้ว่า
ถ้าแม่นถึงลอตเตอรี่สิบซอยอันยังก็ท่าสีบัตร
ถ้าสีวัดโบสถ์ประตูโขง
เออ เออ
แล้วก็โบสถ์ หอลังคัง แล้วก็อันไอ้นี่ให้ปู
การลงทุนจังล้านนึงนี่เลยเจ้
เว้ยหลายกว่านั้น
ไอ้ยา
หลายกว่านั้นทำบุญกินท่านอย่างเดียว
เออ
รถอยู่นี่ก็ใช้บริการผู้ใดตายแก้ฟรีไปให้บัด
เออแต่นี่อยู่นี่จะแค่ฟรีอยู่แล้วศพ
แกไว้ได้30 ศพแล้ว
30 ศพแล้ว
30 ศพแล้วดิ
โอ
แกมานี่เบาเงินว่าค่ำบ่เห็นใจเงินจะค่ำด้วย
้ อ๋อ
เอาเรียกหวยรวยลอตเตอรี่นี่แหละบารมีสิมาอยู่
ตัวไหนก็คือ24ได้เนาะ
2 4โคโลเลขบนแล้วบ่มีล่างเด้อ บ่ให้ล่างเด้อ ล่างก็บ่
สามตัวตัวไหนก็คือพ่อ
3 ตัว2 2 4 2 2 4นี่แหละตัวมันสิออกตัวนี้แหละตัวที่เป็นเงินเป็นคำตัวนี้ตัวที่ไม่โชคไม่ใช่
อืม
ตัวนี้เสียลาบขึ้นมา เสียได้กินได้ท่านได้สร้างได้แปลงน้ำวัดน้ำว่า นี่แหละ
โอ้
นี่ละเพราะนี่แหละมันไม่ยังดอกกันที่
หางเดียวขอรอพี่น้อง
หางเดียวคอลอยซื้อง่าย
มันไปซื้อมาแล้ว
ซื้อมาแล้ว
โอ้กลับมาฝันมาเด็กเขาเอาผัวหมูมาลาบมาลาบ กินลาบหมูมาสิ
เพิ่นได้เอามาให้สู้กิน
ฮะ
บ่ได้ไปเอาเลยเพิ่นเอามาให้
พ่อกระท่อน่ะ
อะไร แซ่บหลาย
เอกสารหน้าพ่อกระท่อน่ะ
อะไรแซ่บแซ่บ
นี่พี่น้อง FC เพิ่นคุณพ่อเพิ่นไปเอามาแล้ว
แซ่บนั่น มาแล้วเรียบร้อย
224 แล้ววันนี้กลับมาฝันถึงเด้
มาฝันยังว่าซื้อมาได้สองคืนคืนที่สองก็มาฝันทีนี้
เออ อืม
ยังว่ามันมกมันใจจะได้สร้างได้แปลงกินท่านวัดน้ำไหว้ดีบ่ สนอก
อืม
สีมปัวก็จะได้งามเหลี่ยมลายโวดก็จะเหลี่ยมยาบยาบ
อืม
ฝาลังข้างซุ้มประตู
สาธุให้พ่อถืออีดีนะแม่พี่น้องที่จะปิดถนนจักบาทนะ
ตาทั่วที่ดีแล้วที่ทำบุญทำกุศลผู้เฒ่าบ้านเฮาดีว้ายถึงแต่มาได้ถามแจกเงินให้บ่พุ่นแหละ
ไอ้ยะ
เอาว่าจะใส่บ่หลายนะ
เออ
กินท่านซาดสิมากก็จะได้คือเก่า
เออ
บารมีเขาจะคอยมา
เออ
เฮ็ดว่าหวา
โอ
เฮ็ดไป้เรื่อยๆมันบ่หลายก็น้อยละต้องมาละ
24
2 4 2 4จัด
เออ
2 4เลย
โคโลเลยสิ
โอโลบ่มีทอน แล้วก็บ่ต้องซื้อขึ้นอีก
เออ
บ่ต้องซื้อลงอีก
เออ
ล่างก็ไม่ซื้อ
ไอ้ยะ
ซื้อเลขบนลูกเดียว
ไอ้ยะ
มั่นใจมันนั่นแหละงวดวันกันได้
เออ
79ตัวเดียวโคโล
ไปใส่เป็นจังไดก่อน79แบบซื้อบนอย่างเดียวดิ
79ฝัน
เออ
ไปซอยงานสีดำเหมือน
เออ
ไปกับมิตรลูกเคยกับลูกสาว
เออ
ผู้พ่อเฒ่าเป็นผู้ตาย
เออเออ
ไปแล้วสองคนเนี่ยบ่มีพี่ไม่น้องเด้
อืม
เพราะว่าเขาเคยอยู่เคยกินน้ำกันบารมีเขามาหากันแล้วมันเฮ็ดจังไดตกทุกข์ได้ยากก็ต้องซอยกันเป็นผู้ดูแลเป็นผู้เป็นตาซอย
แม่น
บ้านนี่ก็เลยไปเห็นสภาพเดือดตนสงสาร
เออ
เลยไปอยู่น้ำอยู่หันสองคืน
อืม
คืนที่สองนั่งอยู่เก้าอี้รับไข่ๆไปฝันว่าพระ จากเพิ่นมาแต่ไสก็บ่รู้
เออ
มายืนอยู่โยมมาท่านว่า
เออ
อันโยมบ่มีแนวสิให้ดอกมีเท่านี้แล้วว่าท่านยกมือขึ้นจังสิ7
อืม
นิ้ว
เออ
เนี่ยนี่เดี๋ยวง่ายๆ7 นิ้วนะ
เออ
มีเท่านี้ละยังอีกเด้อท่านยังอีกตัวนึงว่าท่านเพิ่นว่าว่า
เออ
ป่านนี้ก็เลยว่าเอาขึ้นมาเป็นเก้า
โอ
มันต้อง79แน่นอน
้ เออ
บ่มีท่อนออกแท้ๆ
เออ
ขนาดนั่งฝันนะบ่หาได้ที่เลยเนี่ย
เออ
ไว้วันกรรมฐานแม่ โอ้ยพักไหล
โอ้
เลขออกมา79ครับว่ามีท่อนเลย
คือว่าลูกชายมาไปซื้อบนอย่างเดียวบ่ซื้อล่างพร้อม
ซื้อบนอย่างเดียว มองดู
ปัดต่อ
บ่ต้องมีรางแต่บ่ต้องกลับอีก
ไอ้ยา แขนเป็นแขน
ซื้อเท่านั้นแหละกับพ่อเลย
วันนี้2442
งวดที่2442 ไปซื้องวด79 ให้ลูกชายไปซื้อพอแล้วไปเท่าแต่เป็นเที่ยงแล้ว
เออ เออ
เลขสิออกแล้วเขาก็ขายอยู่
เออ
บ้านนี่ก็ว่าตอนบ่ายๆเลขออกแล้วมาเอาเงินเด้อโยเด้อสั่น
ไอ้ยะ
โยว่าครับว่าสั่น
เออ
พอได้เลขออกแล้ว
โลกปั่นจักรยานไปเลย
โยไปเอาเงินเลยได้อีหลี
เอาไว้ดิฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง FC ทุกท่านโค้งสุดท้ายของพ่อจ่อยฝันดีแหละพี่น้อง FC หลังจากไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลมาได้เลขท้าย2ตัวยังก็224นี่เนาะ
224
แต่ว่าเลขพอดีเลย24นั่นแหละพี่น้อง FC
24ล่ะ24ล่ะลักน้อยลักสิบนั่นล่ะ
กับพอดีไปได้ 224มาเลขตัวนี้เคยสร้างประวัติศาสตร์มาแล้วเด้อพี่น้อง FC เคย ล้านแตกมาแล้วเด้เลข2442นี่ งวดนี้คุณพ่อเพิ่นว่าหลังจากเพิ่นโชคเพิ่นหมานเพิ่นหลับเพิ่นรวยเพิ่นถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมาเพิ่นก็สิสร้างสมบูรณ์ก็คือสิท่าสีโบสถ์ท่าสีศาลา โอ้ยสาธุบุญนะคุณพ่อเพิ่นน้องพี่น้องเนาะเอาตัวเลขแนวทางพี่น้อง FC นี่มีแค่นี้แหละครับพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางของคุณพ่อจ่อยโค้งสุดท้ายก่อนหวยออกอีกวันสองวันนี้ครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อรูปแบบแนวทางของคุณพ่อเพิ่น
เอามาอยู่ข้าแล้วก็ขายด้วยเนี่ยว่า
หาโชคหามา ขายไม่ยกค่าพร้อม
บอกเพิ่นแน่ มาอยู่ข้าก็ขายเลยลงเฟซไปเล่น ไอ้เพิ่นพวกเลยมาอยู่ข้าก็ขายของอยู่หน้าบ้านเต็มปึ๊บเลย เฮ็ดโครงสร้างอูรถอูล่าโลกเป็ดโลกไก่คอกง้อคอกควายต่อเติมเฮียนซ่านอูรถบนนั่นล่ะเฮ็ดจังไห้จังหน้า
อ๋อโชคหมานลำรวยครับพี่น้อง
ได้เบิด
FC ครับขอบคุณคุณพ่อครับพี่น้อง
ไม่ 4เมตร
FC เนาะ
5 เมตรตัวละ เอาช่วงมาแล้วล่ะพี่น้องให้เข้าบ้านเนี่ย
ขอบคุณคุณพ่อครับพี่น้อง FC ครับ พี่น้อง FC ทุกท่านนี่คือรูปแบบแนวทางของพ่อจ่อยนะพี่น้องเด้อรูปแบบแนวทางหางเดียวขอรอพี่น้อง FC ทุกท่าน ไปหาแล้วไปหาอันฉลากกินแบ่งรัฐบาลมาแล้วเรากลับมาฝัน ว่าเขาเอาลาบหมูมาให้เนื้อแดงจะครึ่งอยู่ประสัน สดกินแสบหลายประสันแล้วว่า ให้โชคให้หมานครับพี่น้อง FC กับรูปแบบแนวทางของคุณพ่อจ่อย โอ้เดินย่างมาหลายงวดเลยเด้พี่น้องเขาย่างมาหลายงวดเลยเด้ แต่ว่ารถงวดนี้ก็เป็นลุ้นกันเลขหางเดียวครับพี่น้อง FC เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบครับอย่าลืมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ